องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ดูแลประชาชน
อบจ.ภูเก็ตหนุนสมาคมเพอรานากันประเทศไทย จัดวิวาหวานบาบาภูเก็ตอย่างยิ่งใหญ่ แถลงข่าวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการจัดงานวิวาหวานบาบาภูเก็ต ฉลองครบรอบหนึ่งทศวรรษวิวาบาบา ที่คงความแท้และศักดิ์สิทธิ์มากว่า หนึ่งร้อย ปี ให้เป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ รวมถึงส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม โดยเมื่อเร็วๆนี้ นายอำนวยพินสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยนายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต นายมนตรีมานะต่อ รองผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภูเก็ต นางสุภัตราจารุอริยานนท์ อุปนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต และนายแพทย์โกศลแตงอุทัย นายกสมาคมเพอรานากันประเทศไทย ร่วมกันแถลงข่าวการจัดกิจกรรม วิวาหวานบาบาภูเก็ตครั้งที่สิบพร้อมกับสาธิตพิธียกน้ำชา หรือพิธีผางเตแบบบาบา โดยมีรองศาสตราจารย์ปราณีสกุลพิพัฒน์เป็นผู้บรรยายให้ความรู้ ณ โรงแรมรอยัลภูเก็ตซิตี้ สำหรับการจัดกิจกรรมวิวาหวานบาบาภูเก็ตครั้งที่สิบ ทางสมาคมเพอรานากันประเทศไทย ได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ เอกชน เช่น จังหวัดภูเก็ต อบจ ททท สำนักงานภูเก็ต สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตและสภาวัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ต จัดขึ้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เพื่อสืบสานวัฒนธรรมบาบา ฉลองครบรอบหนึ่งทศวรรษ กิจกรรมวิวาบาบา และเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดภูเก็ต นายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่า ในการจัดงานครั้งนี้ ทางอบจ.ภูเก็ตได้สนับสนุนงบประมาณในการจัดงานจำนวน หนึ่งล้านบาท ยังไม่รวมในส่วนของการทำหนังสือ เพื่อร่วมกันสืบสานประเพณี และส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ต ซึ่งภูเก็ตจะต้องดีกว่าเดิมอบจ.ภูเก็ตเดินหน้าพัฒนาทักษะฝีมือ สร้างงานสร้างอาชีพให้แก่ผู้ต้องขัง เมื่อเร็วๆนี้ที่เรือนจำจังหวัดภูเก็ต ตำบลศรีสุนทร อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต นายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมวิชาชีพ แก่ผู้ต้องขังเรือนจำจังหวัดภูเก็ต โดยมีนายกฤษณะทิพยจันทร์ ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วย นายไพศาลเชี่ยวชาญ ผู้อำนวยการส่วนพัฒนาผู้ต้องขัง และผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม สำหรับการอบรมในครั้งนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต สนับสนุนงบประมาณจำนวน ห้ แสนห้าหมื่นสามพัน บาท ให้กับเรือนจำจังหวัดภูเก็ต จัดโครงการฝึกอบรมวิชาชีพแก่ผู้ต้องขังในสาขาต่างๆ ที่เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงาน จำนวน สิบสี่ สาขาวิชา โดยจัดฝึกอบรมระหว่างวันที่ แปดถึงสิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา วันละ ห้า ชั่วโมง โดยมีผู้ต้องขังที่เข้าร่วมการฝึกอบรมวิชาชีพ ในสาขาช่างตัดเย็บเสื้อผ้าสตรี ช่างซ่อมเครื่องปรับอากาศ ช่างปูกระเบื้อง และช่างเดินสายไฟภายในอาคาร ซึ่งได้รับความร่วมมือจากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ยี่สิบเอ็ด ภูเก็ต วิทยาลัยอาชีวศึกษาจังหวัดภูเก็ต เป็นวิทยากรให้ความรู้ในการอบรม อบจ.ภูเก็ต จับมือสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต จัดรถโชว์บุกตลาดจีน ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ร่วมกับสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เดินหน้าโรดโชว์บุกตลาดจีน ภายใต้โครงการ Amazing Phuket Roadshow to China สองพันยี่สิบสาม โดยมีนายณรงค์วุ่นซิ้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนำทีม และมีผู้ประกอบการท่องเที่ยวจำนวน ห้าสิบสี่ ราย ร่วมพบปะตัวแทนผู้ขายบริษัทท่องเที่ยวชั้นนำ หนึ่งร้อยเอ็ด ราย ของมหานครฉงชิ่ง ปักกิ่ง นครเฉิงตู และนครซีอาน นครนานจิง ประเทศจีน ภาพรวมการจัดกิจกรรม ในส่วนของการเจรจาทางธุรกิจประสบความสำเร็จอย่างดี ผู้ประกอบการของจีนต่างให้ความสนใจสินค้าและบริการที่ผู้ประกอบการจากภูเก็ตมานำเสนอในงาน คาดว่าจะสามารถดึงนักท่องเที่ยวชาวจีนให้มาท่องเที่ยวในภูเก็ตมากขึ้นในช่วง Green Season นี้ ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เชื่อมั่นว่าหลังจากมีการจัดงานสามเมืองในครั้งนี้ จะทำให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยไม่ต่ำกว่า ห้า ล้านคนในปีนี้ ขณะเดียวกัน ทางสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต วางเป้าหมายจะนำนักท่องเที่ยวจีนกลับไปเที่ยวภูเก็ตไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านคนในปีนี้ ซึ่งจะสร้างเม็ดเงินให้กับจังหวัดไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ล้านบาท นายกอบจ.ภูเก็ตเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพ อสม.จังหวัดภูเก็ตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อเร็วๆนี้ นายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพ อสม.จังหวัดภูเก็ต ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก อบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพและทักษะของ อสม.ให้มีความรู้ความเข้าใจในบทบาทของการเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงสุขภาพในชุมชน และเพื่อยกย่อง เชิดชูเกียรติ สร้างขวัญและกำลังใจแก่ อสม.ที่ได้เสียสละอุทิศตนในการช่วยเหลือประชาชนในหมู่บ้านชุมชน โดยนายเกียรติศักดิ์โชติวงศ์พิพัฒน์ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตกล่าวรายงาน ซึ่งมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา และหัวหน้าส่วนราชการ อบจ.ภูเก็ตเข้าร่วม ณ ห้องประชุมภูเก็ตแกรนด์บอลรูมชั้นสอง โรงแรมรอยัลภูเก็ตซิตี้ อบจ.ภูเก็ต สนับสนุนงบประมาณจัดโครงการพัฒนาศักยภาพ อสม.จังหวัดภูเก็ต ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น เพื่อพัฒนาศักยภาพและทักษะของ อสม.ในการส่งเสริมสุขภาพ การเฝ้าระวังและป้องกันโรค การช่วยเหลือและรักษาพยาบาลขั้นต้น การส่งต่อผู้ป่วยไปรับบริการ การฟื้นฟูสุขภาพ ตามขอบเขตที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด รวมทั้งช่วยขับเคลื่อนนโยบายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีแห่งสุขภาพสูงวัยไทย ด้านการช่วยคัดกรองสุขภาพเก้าด้านให้กับผู้สูงอายุ โดยบูรณาการทำงานร่วมกันระหว่าง อบจ.สสจ.และชมรม อสม.จังหวัดภูเก็ต